โอ้ยจอยเย้จอยโฮมา
เนี่ยบ้านเฮามันบ่จิมีรถชนิดแล้วนะแล้วเวลาที่เขาว่าอะหยังก็เขาจำชื่อบ่ซื่อนั่นนะ
มันน้องหันจะได้เอาหันครั้งแรกเอา
แรกอยู่บ้านพุ่นเป็นควันมาก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกันมันไหม้อะมันย้อนลงมา
มันไหม้ตรงไหนครับตรงไหนเริ่ม
ไหม้ทั้งแจงกันมาก่อน
บ้านหลังนี้ปลูกไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ยเหมือนหรือยัง
เหมือนครับ
ตั้งแต่เกิดมาหันเลยมึงเหรอ
ครับ
เป็นบ้านเก่าแต่ผมไม่ขายอยู่
ครับ
เกียกมาก่อนนะ เกียกว่าง
จะ
ได้รับความอนุเคราะห์รถดับเพลิงเร่งด่วน จากข้างวังหงวังทงเทศบาล อ่า ตรงหงลองฟ้องอย่างมาตุ้งเก่า ที่ประสานกันมา ถือว่า ช่วยเหลือได้เร่งด่วนแต่ว่าลักษณะเช่นนี้คงจะ เจอทางการไทยร้ายแต่มันก็คงบ่อยเนาะแต่ว่าได้ป้องกัน
มันเป็นไม้ซักเก่าแล้วมั้งครับ
ไม่ซักเก่า เจ้าของบุยู
ข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ไม่
ข้างหลัง อ่า สร้างมาประมาณเจ็ดแปดสิบปี
อันนี้เป็นไม้อย่างไรครับเนี่ย เอาไว้เนี่ยมูลค่าตัวไหนเนี่ยตีตีเอาไว้ไว้เอาไว้ขายเนี่ยอ๋อตีอย่าเสียหายซึ่งมันนี่นะ เป็นไม้ซักทั้งหมดเลยมึงเหรอ
เสียหายทั้งหมด แต่นั่นสองแสน
ไม้ไม้ไม้